สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะมานำเสนอนันทนาการคือวิถีชีวิตค่ะ ดิฉันชื่อนางสาวกุลจิรา สีหนาทรหัสนักศึกษา 62115244122 ชั้นปีที่ 3 สาขาคณิตศาสตร์ คณะครุศาสตร์ค่ะ ในหนึ่งวันคุณทำอะไรบ้าง ไม่ว่าจะเป็นตื่นนอน กินข้าว อาบน้ำ ว่ายน้ำ เรียนออนไลน์ หรือไม่ก็ดูทีวี บางกิจกรรมเป็นกิจกรรมนันทนาการนะคะ สงสัยกันใช่ไหมคะว่านันทนาการคืออะไร นันทนาการคือกิจกรรมที่สมัครใจทำในยามว่าง เพื่อให้เกิดความเพลิดเพลิน ผ่อนคลายความตึงเครียดทางร่างกายและจิตใจค่ะ ประเภทของกิจกรรมนันทนาการนะคะ แบ่งออกเป็น 11 ประเภท ประเภทที่ 1 คือ การฝีมือและศิลปะหัตถกรรมค่ะ เป็นงานฝีมือหรือสิ่งประดิษฐ์ต่างๆ เช่น วาดรูป งานแกะสลัก งานปั้น การพับกระดาษ การเย็บปักถักร้อย ทำตุ๊กตาประดิษฐ์จากข้าวของเครื่องใช้และศิลปะอื่นๆ ค่ะ ประเภทที่ 2 นะคะ คือ เกม กีฬา และกีฬาค่ะ กิจกรรมประเภทนี้นะคะ เป็นที่นิยมอย่างแพร่หลายค่ะ ซึ่งแบ่งออกเป็น 2 กลุ่มนะคะ ก็คือกีฬากลางแจ้งและกีฬาในร่มค่ะ กีฬากลางแจ้งนะคะ ได้แก่กีฬาที่ต้องใช้สนามกลางแจ้ง เช่น ฟุตบอล บาสเกตบอล และกิจกรรมกลางแจ้งอื่น ๆ ค่ะ กิจกรรมในร่ม ได้แก่ กิจกรรมที่ใช้โรงยิม หรือในห้องนันทนาการค่ะ เช่น แบดมินตัน เทเบิลเทนนิส หมากรุกค่ะ ประเภทที่ 3 ดนตรีและร้องเพลงค่ะ เป็นกิจกรรมนันทนาการที่ให้ความบันเทิง ดนตรีเป็นภาษาสากลที่ทุกชาติทุกภาษาสามารถเข้าใจเหมือนกัน แต่ละชาติแต่ละท้องถิ่นจะมีเพลงพื้นบ้านของตนเอง และเครื่องดนตรีพื้นบ้านค่ะ เราสามารถเลือกได้ตามความสนใจไม่ว่าจะเป็นสากลหรือพื้นบ้านค่ะ ประเภทที่ 4 ละครและภาพยนตร์ เป็นนันทนาการประเภทให้ความบันเทิง ความสนุกสนานเพลิดเพลิน และสะท้อนให้เห็นถึงสภาพจริงของสังคมในยุคนั้นๆค่ะ ประเภทที่ 5 งานอดิเรก เป็นกิจกรรมนันทนาการที่ช่วยให้ในการดำเนินชีวิตประจำวัน มีความสุข เพลิดเพลิน งานอดิเรกมีหลายประเภท เลือกได้ตามความสนใจ เช่น ประเภทสะสม การปลูกต้นไม้ การเลี้ยงสัตว์ หรือการถ่ายรูปนั่นเองค่ะ ประเภทที่ 6 กิจกรรมทางสังคม เป็นกิจกรรมที่กลุ่มในสังคมร่วมกันจัดขึ้น โดยมีจุดมุ่งหมายเดียวกัน เช่น การจัดเลี้ยงปีใหม่ งานวันเกิด การเฉลิมฉลองในโอกาสต่างๆ ค่ะ ประเภทที่ 7 เต้นรำ ฟ้อนรำ เป็นกิจกรรมที่ใช้จังหวะต่างๆ เป็นกิจกรรมที่ให้ความสนุก เช่น การเต้นพื้นเมือง การรำไทย รำวงนาฏศิลป์ ลีลาศเป็นต้นค่ะ ประเภทที่ 8 กิจกรรมนอกเมือง เป็นกิจกรรมนันทนาการนอกสถานที่ ที่ให้โอกาสมนุษย์ได้เรียนรู้ธรรมชาติ ได้พักผ่อน เช่น การอยู่ค่ายพักแรม ไปเที่ยวท่องเที่ยวตามแหล่งธรรมชาติค่ะ ประเภทที่ 9 ทัศนศึกษา เพื่อศึกษาศิลปวัฒนธรรมตามวัดวาอาราม หรือศึกษาความก้าวหน้าต่างๆ ในนิทรรศการ หรืองานแสดงต่างๆ ค่ะ ประเภทที่ 10 กิจกรรมพูดเขียนอ่านฟัง การพูดเขียนอ่านฟังที่นับว่าเป็นกิจกรรมนันทนาการ ได้แก่ 1. การพูด เช่น การพูด การคุย การโต้วาที 2. การเขียน เช่น การเขียนบันทึกประจำวัน การเขียนบทกวี เขียนเพลง เรื่องสั้น บทความ 3. การอ่าน เช่น การอ่านหนังสือพิมพ์ การอ่านหนังสือทั่วไปที่ให้ความรู้และความเพลิดเพลิน 4. การฟัง เช่น การฟังวิทยุ การฟังอภิปราย โต้วาที ทอล์กโชว์ เป็นต้นค่ะ ประเภทสุดท้ายค่ะ ประเภทที่ 11 กิจกรรมอาสาสมัครค่ะ เป็นกิจกรรมบำเพ็ญประโยชน์ที่บุคคลเข้าร่วมด้วยความสมัครใจ เช่น กิจกรรมอาสาพัฒนา และกิจกรรมอาสาสมัครต่างๆ ค่ะ เห็นไหมล่ะคะว่ากิจกรรมบางกิจกรรมในหนึ่งวัน อาจจะเป็นกิจกรรมนันทนาการที่เราคาดไม่ถึงก็เป็นได้ค่ะ ค่ะ หวังว่าวิดีโอนี้จะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อย วันนี้ก็ขอจบลงเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ